สวัสดีค่ะ วันนี้กชานะคะ มีไพ่มาเล่าเรื่องนะคะ เป็นพลังงานที่ King of Cup นะคะ มีใครคนหนึ่งนะคะ มีความคิดนะคะ มีเหตุผลนะคะ ถือถ้วยใบนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เก่งนะคะ แล้วพลังงานนี้นะคะ เขาก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อคุณนะคะ แล้วก็บางครั้งนะคะ เขาก็ยังนึกถึงคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ น่าจะเคยที่คุณรู้จักหรือว่าคุณเคยคบหากันนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ด้วยความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เพราะเขาเป็นคิงนะคะ ก็เขาก็เก็บซ่อนอารมณ์ของเขาได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มี ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เจ้าเสน่ห์คนหนึ่งนะคะ แล้วก็ เขาคนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ พลังงานของเขาอะค่ะ ในค่ำคืนนะคะ นอนไม่หลับนะคะ ยังมีความคิดวิตกกังวลนะคะ เป็นเรื่องราวที่เขายังลืมไม่ได้นะคะ มีความเครียด แต่เขาก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะคะ แต่ถ้ายามค่ำคืนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่คิดมากนะคะ คิดวิตกกังวลนะคะ คือช่วงเนี้ยเขายัง ทรงอารมณ์ในความเครียดวิตกกังวลของเขาอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ คนนี้นะคะ คุณคนนี้เนี่ยเขาก็ ยังออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้นะคะ ที่มีต่อคุณนะคะ ก็บอกเลยว่านะคะ มีดาบอยู่นะคะ เรียงรายนี่นะคะ ความรู้สึกของเขาเนี่ย ยัง เขาเรียกว่า ยังมีคุณน่ะอยู่ใน สมองของเขานะคะ ความทรงจำของเขานะคะ แล้วนะคะ ไพ่บทสรุปนะคะว่าคนคนนี้นะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะ แล้วก็ มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ คนคนนี้ก็อาจจะอยู่เป็นโสดอยู่นะคะ คือความเป็นโสดของเขานะคะ ก็เป็นคนที่ อ่า เป็นคนทรงเสน่ห์คนหนึ่งนะคะ มีใครหลายคนนี้นะคะ เข้ามานะคะ ที่จะสายสัมพันธ์กับเขาหรือว่าเข้าหาเขานะคะ มีคนเข้าหาเยอะนั่นเองนะคะ แล้วเขาก็พอใจพอเพียงในการทรงเสน่ห์ของเขานะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่มั่นใจคนหนึ่งนะคะ จบแล้วค่ะกับไพ่เล่าเรื่องวันนี้นะคะ จะตรงกับพลังงานใครนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานแรนดอมค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่รับฟัง สวัสดีค่ะ